โอเคเปิดคลิปได้ละ โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FILLSKYFOSS ครับ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับรายการเกาะเกมดังเกมมิ่งนะครับผม ซึ่งถามว่าวันนี้เราจะมาไม่ใช่ ถ้าถามว่าวันนี้เราอยู่กับเกมอะไรเราก็บอกได้เลยว่าอยู่กับเกม Craftsman เช่นเดิมนะ ซึ่งถามว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรก็เราก็จะไม่ได้มาทำอะไรหรอกก็แค่แบบจะมาตอบคำถามที่หลายๆคนถามมาบ่อยๆนะครับผม ซึ่งผมก็พิมพ์ตอบบ่ไหว ซึ่งถ้าถามว่าผมอ่านไหม ผมอ่านนะครับ แต่ผมไม่ตอบ เพราะผมยิงยังไงล่ะ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าผมเอาคำถามมาจากคอมเมนต์นะ ซึ่งบางคำถามก็จะไม่มีคอมเมนต์ ผมก็ไม่เอามาขึ้น แต่คำถามไหนที่มีคอมเมนต์ผมก็จะเอามาขึ้นด้วยนะครับผม มาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะครับผม ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันเหรอครับ โอเค ซึ่งมาเริ่มแรกที่คำถามแรกแบบจริงๆเลยนะ ลง mod ยังไงใช่ไหม ลง mod ได้ไหม และลง mod ยังไง ซึ่งบอกได้เลยว่าลง mod ได้นะครับผม แต่ผมลงไม่ได้เพราะว่าผมโหลดไอ้ Pro Launcher ที่มันเป็นแบบ APK ไม่ได้นะ เป็นเพราะอะไรไม่รู้นะ ซึ่งบอกได้เลยว่าโหลดได้ ไม่ลงได้ แต่ผมลงไม่ได้ ไปหาดูคลิปฝรั่งเอาแล้วกัน หรือไม่ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ โอเค มาถึงคำถามที่2นะ เล่นกับเพื่อนระยะไกลได้ไหม เล่นกับเพื่อนแบบต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าจะเล่นแบบออฟไลน์แล้วก็เปิด Wi-Fi หากันนี้ เพราะว่ามันสัญญาณไม่ถึงกันนะ แต่มีวิธีหนึ่งนะครับ คือการเข้าเซิร์ฟนะ เข้าเซิร์ฟเดียวกัน แล้วก็ไปนัดเจอกันเอาเอง มาต่อด้วยคำถามที่3นะครับผม ซึ่งถามมาบ่อยเหมือนกัน อันนี้คือคำถามสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ผมสอนลง สอนใส่ skin ไปนะ เขาก็จะถามว่าใส่ skin ยังไงนะ ซึ่งผมก็บอกได้เลยว่าไปดูคลิปที่แล้วไป ไม่ใช่คลิปที่แล้วสิ คลิปเนี้ยที่ผมแปะไว้ตรงเนี้ยไปดูกันได้เลยนะครับผม โอเคครับ กลับมาอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับผม หลังจากที่ผมไปหาคอมเมนต์ที่เขาถามมา มาต่อกันเลยนะครับคำถามนี้เขาถามว่าทำบวกยังไง ทำบวกนะครับ บวก ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะ ตรงกลางหน้าจอเนี่ย ไอเนี่ย ไอลูกศรเนี่ย คือให้ทุกคนนะครับไปที่ setting ครับ กดไอตรงนี้ที่เกมเมนูนะ แล้วก็กดตรง option กดมาไออันที่2เนี่ย ไอที่แบบเหมือนตีอะไรเนี่ย แล้วก็มันก็จะมีตัวที่ 1 2 3 4 4 ตัวที่ 4 นี้ครับ พอเราโหลดมาแรกๆมันก็จะปิดไว้อย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบอย่างนี้ มันจะเป็นแบบนี้นะ กลมๆอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเราไปเปิดนะ ถ้าเราไปเปิดนี่ มันก็จะทำให้เป็นรูปบวกนี้นะครับผม คำถามต่อไปนะครับเขาถามว่าไข่ม้าตัวไหนนะ ไข่ม้าไม่มีนะ ใช่ มันยังไม่มีมานะครับเวอร์ชันนี้ ไปต่อคำถามต่อไปครับ คำถามต่อไปนะครับ โอ้ยมืดละ นอนแป๊บ โอเค นอนไม่ได้นะ คำถามต่อไปนะครับเขาถามว่านั่งยังไงใช่ไหมครับ นั่งนี่มันจะมีแบบนั่งเก้าอี้อะไรประมาณนี้เหรอ ซึ่งบอกเลยว่ามันนั่งไม่ได้นะครับ แต่เราสามารถกดย่ออย่างนี้ได้ นี่อย่างนี้ กดตรงกลางปุ่ม control นี่ครับ กด2ครั้งนะครับผม คลิก2ที ปั๊บปั๊บ มันก็จะนั่งลง ทำให้เดินช้า ถ้าเกิดว่ากดคลิกอีก2ครั้งก็มันก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับผม โอเค คำถามต่อไปนะครับ เขาถามว่า เล่นแบบ multiplayer เนี่ย มันสามารถเข้าได้กี่คน ตอบได้เลยว่าเข้าได้ประมาณ 5 คนนะ น่าจะประมาณนั้นนะ หรือไม่ก็10คนนี่แหละ เพราะผมจำไม่ได้เหมือนกัน น่าจะ5มั้ง ก็น่าจะประมาณนั้นแหละครับ ไปคำถามต่อไปกันเลยครับ ปิ้ว โอเค คำถามต่อมานะครับผม เขาถามว่าไปเมืองใหญ่ยังไงใช่ไหมครับ ซึ่งบอกได้เลยว่ามันไม่มีเมืองใหญ่นะ คุณจะต้องลง mod นะ ไม่ได้ลง mod ลง map อันนี้น่าจะเป็นของเวอร์ชันอะไรก็ไม่รู้นะ ผมจำไม่ได้หรือว่ามันบอกเวอร์ชันอยู่อะแป๊บหนึ่งนะ โอเค มันไม่บอกครับ ให้ผมว่าให้ทุกคนอะไปหา map เมืองของเวอร์ชันเก่าๆอะแล้วค่อยมาลงนะครับผม มันน่าจะเข้าได้อยู่ เพราะว่าเวอร์ชันใหม่มันเข้าไม่ได้นะ ซึ่งสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับ